Dronamics ครับผมเขาได้ทดสอบโดรนไร้คนขับที่ตั้งชื่อรุ่นไว้ว่า Black Swan ครับผมเป็นโดรนที่ทำหน้าที่ขนส่งสินค้าระหว่างประเทศและก็ทดสอบจนสำเร็จแล้วครับ Dronamics เนี่ยเป็นผู้พัฒนาโดรนขนส่งสินค้าครับผมความสำเร็จในครั้งนี้ครับคือโดรนที่เรียกว่า ยู เอ วี ครับผม Unmanned Aerial Vehicles นะครับเป็นรุ่น Flagship เลยนะครับเจ้ารุ่น Black Swan ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะขนส่งสินค้าข้ามระหว่างประเทศได้โดยสามารถที่จะลดต้นทุนให้มันต่ำลงก็จะช่วยอำนวยความสะดวกในการขนส่งสินค้าในระยะไกลในระหว่างเมืองนั่นเองนะครับ Black Swan ที่มันเป็น ยู เอ วี ตัวนี้เนี่ยความสามารถมันคือมันรับน้ำหนักได้มากถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลกรัม เปรียบเทียบนะครับมันพอๆกับรถตู้ขนาดเล็กหนึ่งคันเลยครับและสามารถทำความเร็วได้สูงสุด สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่บอกว่าขนส่งระยะไกลเพราะมันบินได้ระยะทางสูงสุดถึง สองพันห้าร้อย กิโลเมตรข้ามเมืองข้ามจังหวัดข้ามประเทศได้เลยนะครับและที่สำคัญคือมันช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายและลดการปล่อยคาร์บอนที่เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมขนส่งลงได้ครับผมการทดสอบการบินในครั้งนี้ครับเกิดขึ้นที่สนามบินบอลชิกนะครับซึ่งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศบัลแกเรียครับในการทดสอบเนี่ยทดสอบบินสาธิตอยู่ด้วยเวลา สิบ นาทีสามสิบ วินาทีที่ระดับความสูง สองพัน ฟุตครับและทั้งหมดก็คือควบคุมการบินระยะไกลผ่านสถานีภาคพื้นดินสาธิตได้เห็นถึงการขึ้นและก็ลงจอดได้อย่างปลอดภัยครับผมและนี่เนี่ยถือเป็นก้าวแรกของความสำเร็จนะครับของบริษัทเลยในการทำการจัดส่งสินค้าระหว่างประเทศที่รวดเร็วปลอดภัยแล้วก็ประหยัดโดยที่ Dronamics นะครับเป็นบริษัทแห่งแรกที่ได้รับการรับรองโดยหน่วยงานของสหภาพยุโรปให้สามารถทำหน้าที่ขนส่งสินค้าได้อย่างเต็มรูปแบบอีกด้วยครับทางฝั่ง Dronamics เองหลังจากประสบความสำเร็จในการทดลองครั้งนี้ครับก็เตรียมที่จะเปิดให้บริการขนส่งได้ในปลายปีนี้ครับโดย Black Swan เนี่ยก็พร้อมที่จะเข้าไปทำงานร่วมกับอุตสาหกรรมหลากหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการส่งยาอะไหล่ต่างๆรวมไปถึงอาจจะเป็นพวกสินค้าอาหารหรือการเกษตรที่สามารถเน่าเสียได้อย่างรวดเร็วนะครับซึ่งการร่วมมือเนี่ยผมก็เชื่อนะว่ามันน่าจะทำให้เกิดฟีเจอร์ใหม่ๆที่มันประกอบไปกับเจ้าตัวโดรนนี้นั่นเองนะครับก็ต้องรอดูนะว่าจะสามารถใช้ได้จริงแค่ไหนมูลค่าจะเป็นอย่างไรแล้วก็เหมือนเคยครับผมก็จะรอดูว่าเมื่อไหร่มันจะมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยบ้างครับผม